การตั้งค่าในโปรแกรมนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะสามารถ ตั้งค่าโดย พนักงานนะครับที่ล็อกอินนะครับ มีสิทธิ์เป็น all นะครับ ครับในส่วนของการตั้งค่านะครับ ก็จะประกอบด้วยข้อมูลร้านนะครับ ข้อมูลร้านก็จะมีการใส่ชื่อร้านค้านะครับ ที่อยู่นะครับ เลขที่ผู้เสียภาษีนะครับ สาขานะครับ โลโก้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ จะเป็นการดึง ใส่เพื่อดึงข้อมูลนะครับ ไปออกในใบเสร็จ ใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบเสนอราคานะครับ ครับ ต่อมานะครับ การเรียงลำดับแสดงข้อมูลสินค้านะครับ อันนี้เป็นสำหรับ หน้าการขายสินค้านะครับ เวลาที่สินค้าเรียงออกมานะครับ ให้เราค้นหานะครับ จะเรียงตาม เลขที่ ID นะครับ จากน้อยไปมาก หรือจะเรียงจากลำดับนะครับ การป้อนข้อมูลนะครับ อันไหนข้อมูลไหนนะครับ ที่ป้อนก่อนสินค้านั้นก็จะ โชว์อยู่บนสุดนะครับ อันไหนป้อนหลังนะครับ สินค้านั้นก็จะไปอยู่ด้านหลังนะครับ ครับ แล้วก็การเช็คราคาขายต้องไม่ต่ำกว่าต้นทุนนะครับ อันนี้เวลาขายก็จะมีการเช็คก่อนนะครับ ว่า ขายราคาที่ขายออกเนี่ยจะไม่ต่ำกว่าต้นทุนนะครับ ก็จะมี message แจ้งเตือนนะครับ แต่แจ้งเตือนแล้วก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะขายต่อหรือว่าจะแก้ไขก่อนนะครับ ครับ ต่อมาเป็นข้อความนะครับ หัวท้ายนะครับ เอกสารต่างๆนะครับ ทั้งใบเสร็จนะครับ ใบกำกับภาษีครับ ใบเสนอราคานะครับ ใบส่งของนะครับ หัวแล้วก็ ท้ายนะครับ นี้เป็นตัวอย่างใบเสร็จรับเงินและใบกำกับภาษีนะครับ อันนี้ตัวอย่างใบส่งของนะครับ จะมีท้ายใบเสร็จที่ไม่เหมือนกันนะครับ ครับ อันนี้ท้าย ใบเสนอราคานะครับ ครับ แล้วก็ต่อมาเป็นตำแหน่งนะครับ การสำรองข้อมูลนะครับ อันนี้ในกรณี ที่เราต้องการ จะ backup ข้อมูลนะปกติเนี่ยโปรแกรมจะทำการ backup นะครับ อัตโนมัติ 7 วันนะครับ ย้อนหลังได้ 7 วันนะครับ ตรงนี้เราสามารถแก้ไข path นะครับ เช่นถ้าเรามีฮาร์ดดิสก์อีกลูกหนึ่งนะครับ อยู่ที่ไดรฟ์ D เราสามารถกดปุ่มแก้ไขแล้วก็ browse ไปที่ path ของไดรฟ์ D ได้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นส่วนของการกำหนดเกี่ยวกับใบเสร็จรับเงินนะครับ เอกสารนะครับ ใบส่งสินค้านะครับ ใบกำกับภาษีนะครับ เกี่ยวกับรูปแบบนะครับ ว่าขนาดของใบเสร็จนะครับ เป็นขนาดไหนนะครับปรินเตอร์ที่จะปริ้นออกนะครับ เป็นปรินเตอร์ตัวไหนนะครับ แล้วก็สามารถกำหนด แบบของอักษรกับขนาด โทษนะครับแบบอักษรนะครับของใบเสร็จรับเงินนะครับ แล้วก็ขนาดอักษรได้นะครับ ครับต่อมาก็คือจะให้พิมพ์โลโก้นะครับลงไปในใบเสร็จ แบบสลิปด้วยหรือเปล่านะครับ ก็คือโลโก้นี้นะครับ ครับต่อมาเป็น ขนาดของใบกำกับภาษีนะครับก็จะมีด้วยกันนะครับ4ขนาดนะครับ แล้วก็เลือกแบบปรินเตอร์นะครับแล้วก็พิมพ์อัตโนมัติเมื่อกดพิมพ์หรือเปล่านะครับ คือจะไม่มี preview ครับกด พิมพ์ปุ๊บก็เครื่องปรินเตอร์ก็จะปริ้นเลยนะครับ ไม่ได้มี preview ให้ดูก่อนนะครับ ต่อมานะครับส่วนพิมพ์บาร์โค้ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเลือกขนาดของบาร์โค้ดนะครับ มีแบบสติกเกอร์ความร้อนนะครับอันนี้จะใช้กับเครื่องพิมพ์แบบ thermal นะครับ แบบความร้อนจะมีด้วยกัน3รองรับด้วยกัน3แบบนะครับ สติกเกอร์ที่ท่านจะซื้อก็ตามไซส์ที่ระบุไว้เลยนะครับ ถ้าเป็นเครื่องพิมพ์แบบ Inkjet นะครับก็จะรองรับ Inkjet หรือเลเซอร์นะครับ รองรับ2แบบนะครับสติกเกอร์แบบแผ่นนะครับ A4 นะครับยี่ห้อกับรุ่นตามนี้เลยนะครับ ก็สติกเกอร์ ไซส์ A5 นะครับของ Elephant นะครับ แล้วก็เลือกปรินเตอร์ครับ ครับที่หน้าตั้งค่านะครับก็จะมีการสำรองข้อมูล นะครับ แบบ manual นะครับคือเราอยากจะ backup ใส่แฟลชไดรฟ์ด้วยข้อมูลนะปัจจุบัน ตอนนี้เลยนะครับก็กดสำรองข้อมูลแล้วก็ browse ไปหาแฟลชไดรฟ์ได้เลยนะครับ ครับ ส่วนต่อไปเป็นการ reset ข้อมูลใหม่นะครับสมมุติว่าเราเริ่มต้นโปรแกรมนะครับเราลองคีย์ข้อมูลเล่นไปนะครับแล้วเราอยากจะขายจริงๆแล้วนี้ครับ สามารถกด reset ข้อมูลใหม่นะครับจะมีให้เลือกนะครับลบข้อมูลนะครับแล้วก็ยกเว้นลูกค้ากับผู้จำหน่ายไว้นะครับการตั้งค่ายกเว้นไว้นะครับเป็นค่าเดิม หรือพิมพ์2นะครับ จะลบ หมดนะครับแล้วก็ ยกเว้น ลูกค้านะครับผู้จำหน่ายแล้วก็ชื่อสินค้านะครับยังเอาไว้นะครับ แต่ว่าจำนวนสินค้าจะถูกเซตเป็น0นะครับคือถ้าเลือกข้อ1รายการสินค้าทั้งหมดนะครับจะลบไปด้วยนะครับจะเหลือไว้เฉพาะการตั้งค่าลูกค้าแล้วก็ผู้จำหน่ายนะครับแต่ถ้าเลือก2นะครับ พิมพ์2นะครับ จะเหลือไว้คือการตั้งค่านะครับลูกค้าผู้จำหน่ายนะครับ แล้วก็รายชื่อสินค้าก็จะเหลือไว้แต่ว่าจำนวนสินค้าจะถูกเซตเป็น0นะครับ